การวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของเกมไฮโลผ่านแผนภาพต้นไม้ ไฮโลเป็นเกมการพนันที่ได้รับความนิยม โดยมีพื้นฐานมาจากการทอยลูกเต๋าสามลูก และให้ผู้เล่นเดิมพันผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ เอกสารนี้นำเสนอการวิเคราะห์เชิงคณิตศาสตร์ผ่านแผนภาพต้นไม้ เพื่อแสดงความน่าจะเป็นของแต่ละเหตุการณ์ พร้อมทั้งอัตราการจ่ายเงินและความได้เปรียบของเจ้ามือในการเดิมพันประเภทต่างๆ วิธีเริ่มเกม ตอนเริ่มต้นเกมนั้น เจ้ามือจะนำลูกเต๋าสามลูกใส่ลงในถ้วยหรือภาชนะสำหรับเขย่า แล้วทำการเขย่าโดยไม่ให้ผู้เล่นเห็นผลก่อน ผู้เล่นเลือกวางเดิมพันในช่องต่างๆ บนกระดานตามความต้องการ 2. วางเดิมพัน ผู้เล่นสามารถวางเงินเดิมพันในรูปแบบต่างๆ เช่น สูง 11 ถึง 17 แต้มรวมของลูกเต๋าอยู่ระหว่าง 11 ถึง 17 ต่ำ 4 ถึง 10 แต้มรวมของลูกเต๋าอยู่ระหว่าง 4 ถึง 10 เต็งตัวเลข ทายว่าลูกเต๋าใดจะออกแต้มที่เลือก โต่งตัวเลข ทายว่าลูกเต๋าสองลูกจะออกแต้มที่เลือก แต้มรวม ทายแต้มรวมของลูกเต๋าทั้งสามลูก ตอง ทายว่าลูกเต๋าสามลูกออกเลขเหมือนกัน เช่น 1 1 1 1 เจ้ามือเขย่าลูกเต๋าหลังจากผู้วางเดิมพันเสร็จ เจ้ามือจะเปิดผลลัพธ์ของลูกเต๋า การจ่ายเงิน หากผู้เล่นทายถูกจะได้รับเงินตามอัตราการจ่ายเงินที่กำหนด ขึ้นอยู่กับรูปแบบการพนัน หากทายผิดจะเสียเงินเดิมพันไป รูปแบบการแทง แทงแบบเดิมพัน เป็นการแทงแบบเต็งสูงต่ำจ่าย 1 ต่อ 1 ในการเล่นนั้นจะจ่ายรางวัลหนึ่งเท่าของยอดแทง แทงแบบโต๊ด แทงโต๊ดจ่าย 1 ต่อ 8 โดยผู้เล่นต้องเลือกเลขในการแทงเดิมพันสองเลข หากลูกเต๋าสามลูกมีเลขทั้งสองในสาม ถือว่าชนะเดิมพัน แทงแบบโต๊ดคู่ แทงโต๊ดคู่จ่าย 1 ต่อ 8 ของผู้เล่นจะต้องเลือกเลขในการเดิมพันหนึ่งเลข หากลูกเต๋าสามลูกมีตัวเลขที่เลือกสองในสาม ถือว่าชนะเดิมพัน แทงแบบตอง แทงตองจ่าย 1 ต่อ 150 โดยมีการแทงตัวเลขหนึ่งตัวเลข และลูกเต๋าสามลูกต้องออกเลขที่แทงเดิมพันเท่านั้น และสุดท้ายคือแทงแบบตองรวม แทงตองรวมจ่าย 1 ต่อ 29 ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเลขที่เลือก ขอเพียงลูกเต๋าทั้งสามลูกออกเลขเหมือนกัน เลขใดก็ได้ชนะเดิมพัน อัตราการจ่ายมีอยู่หลายอัตรา ได้แก่ อัตราการจ่ายแบบสูง แบบโต๊ด แบบตอง แบบต่ำ แบบโต๊ดคู่ และแบบตองรวมครับ สรุปผลการศึกษาความน่าจะเป็นของไฮโลแสดงให้เห็นว่าการเดิมพันแต่ละประเภทมีโอกาสชนะและอัตราการจ่ายที่แตกต่างกัน โดยการเดิมพันแบบสูงหรือต่ำมีโอกาสชนะสูงสุดแต่มีอัตราการจ่ายในขณะที่เดิมพันแบบตองมีโอกาสเกิดขึ้นต่ำมากแต่มีอัตราการจ่ายสูง อย่างไรก็ตามทุกการเดิมพันมีโฮมเรทซึ่งหมายความว่าเจ้ามือมีความได้เปรียบเสมอ ดังนั้นผู้เล่นควรใช้กลยุทธ์ที่เหมาะสมและตระหนักถึงความเสี่ยงก่อนตัดสินใจวางเดิมพัน